สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสสค่ะ สานพลังชุมชนท้องถิ่น พัฒนาศูนย์เด็กเล็ก หนุนเสริมองค์ความรู้ความปลอดภัยทางถนน สร้างวัฒนธรรมทางถนนปลอดภัยอย่างแท้จริง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส จัดเวทีสานพลังศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน ภายใต้โครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบสู่ตำบลถนนปลอดภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในความร่วมมือของครูผู้บริหารสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้ง สี่ ภูมิภาคทั่วประเทศค่ะ ทางด้านนายแพทย์วีรพันธ์สุพรรณชัยมาศผู้ทรงคุณวุฒิสสสกล่าวว่า อุบัติเหตุทางถนนเป็นปัญหาสำคัญของไทย เป็นอันดับ เก้า ของโลก อันดับหนึ่งของเอเชีย และมีผู้เสียชีวิตจากการขี่รถจักรยานยนต์อันดับหนึ่งของโลก โดยการขับเคลื่อนจากภาครัฐตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำเนินการตำบลขับขี่ปลอดภัย ซึ่งสอดคล้องกับการทำงานของโครงการที่ผ่านมาอาทิ ผลักดันให้สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การจัดการจุดเสี่ยง สร้างความปลอดภัยทางถนนในศูนย์เด็กเล็ก การพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยทางถนน จึงเป็นอีกหนึ่งการขับเคลื่อนเพื่อปลูกฝังความรู้ความรับผิดชอบต่อสังคม มีจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนให้กับเด็กและเยาวชน ที่เกิดจากพลังของครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนที่ลุกขึ้นมาสร้างความปลอดภัยทางถนนให้เกิดขึ้น ซึ่งเวทีแห่งนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่คนทำงานได้มานำเสนอผลการทำงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ท้ายที่สุดทุกคนจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจที่ดี กลับไปสร้างสรรค์ชุมชนให้เป็นสังคมปลอดอุบัติเหตุ เกิดวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนอย่างแท้จริง ทางด้านนางสาวรุ่งอรุณลิ้มละหพันธ์รักษาการผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสังคม สสส กล่าวว่า มีศูนย์เด็กเล็ก แปดสิบแปด แห่งที่ได้พัฒนาการเรียนการสอนด้านความปลอดภัยทางถนน ครบทุกด้าน เป็นบทพิสูจน์ความจริงจังความต่อเนื่องในการทำงาน เป็นต้นแบบการสร้างความปลอดภัยทางถนนที่เริ่มจากโรงเรียน จุดเริ่มต้นที่สำคัญคือพลังวิชาการที่ค้นหาเทคนิคสำคัญ และจุดประกายเด็กเล็กที่เป็นศูนย์รวมความรักของทุกคนในครอบครัว ชักชวนครอบครัวและชุมชน สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ประกอบกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้ามาเป็นผู้ใหญ่เสริมทางด้านสังคม ดูแลจุดเสี่ยง กวดขันสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากจุดเล็กๆทำให้หนึ่งชุมชนมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทั้งนี้ สสส มีเป้าหมายสนับสนุนศูนย์เด็กเล็กตั้งหลักพัฒนาตนเองโดยใช้เครื่องมือองค์ความรู้ที่มีอยู่นำไปต่อยอดและหน่วยงานสำคัญของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงศึกษาธิการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเข้ามาเสริมความปลอดภัยในทุกระดับโดยมีครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ